สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ แม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ เดินทางมารับชมโค้งสุดท้ายปู่สายตัดเนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าปู่สายตัด จะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
นะเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
อืมจะเดิน
มารับชมชุดสรุปนะปูเนาะ
อืมจะเดินต่อบ่
ชุดรับตองวดปูกับไฮไปเลยเด้อพี่น้องเด้อชุดลงเร็วลืมเร็วปูว่า
อ่า <laughs>
<laughs> เอาปูเดี๋ยวนี้งวดที่ผ่านมา เอฟ ซี มันเหมือนก่อนพี่น้อง
อ่า
ชุดรับปูเจ็ดสองตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เจ็ดสองวิ่งหกกับเจ็ดชุดรับชุดรับลงให้แล้วเด้อพี่น้องครับปูลงให้ไปแล้วต่องวดแล้ว
อ่า
นะครับนี่ครับเข้าเจ็ดสอง
บัด บัดนี้เบิ่งเบิ่งชุดสรุปดู
อ่ามาดูชุดสรุปปูวาครับ
มันจะเป็นจั่งใด
อ่าโค้งสุดท้ายไก่มาแล้วไก่มือมาแล้ว
อืม เด้อเบิ่งเด้อ
ครับปู
ชุดสรุป จะคือบ่จะเดินจะมีคนมักนำบ่
อ่า อ่านะปูเนาะ
อืม
แต่ว่าชุดชุดรับที่ลงตองวดนี่สวยเลยพี่น้องครับเข้าไปเบิ่งชุดที่ปูให้ตองวดได้เลยครับ
อืม
อันนี้ชุดสรุปปู ศูนย์หนึ่งสองสาม
อืมหา
สี่
หาตัวบ่มีมาใส่
ครับ
เลขที่บ่มีมีเลขหยัง เลขห้า
ห้าเลขหก
หก
เลขเจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า ตัดออก
ตัดสี่ตัดเจ็ดออก อันนี้สูตรกันนะพี่น้องนะเดี๋ยวปูจะสรุปให้เขียนแคนให้เขา
ตัดออก
ตัดสองออก
<laughs> จะเหลือ อันนี้บนด้ะ
ครับ
บนเหลือ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปด ศูนย์เก้า ครับผม
ศูนย์เก้า หนึ่ง
หนึ่งห้า
หนึ่ง
หนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สามห้า สามหก สามแปด สามเก้าสิบสองคู่ตัด
อืม
นี่คือตัดขัดออกมาอีกว่าปู
อืม ตัด บัดหาเลขมาตัด
ปูจะหาเหล็กมาตัดให้ขัดให้น้อยลง โอ้ น้ำมาที่ปูอยู่ขัง
น้ำมันหยุดไหลแล้ว
ครับ
ถ้า เหลือ
ครับ
เหลือตัวเดียว
อ่าเหลือตัวใดปู เหลือหนึ่งตัวเดียว คือจะเด่นหนึ่งเนาะปูวันเนี่ย
สิบบนมันมีหนึ่งกับสอง
ครับ
แต่สอง
สองตัดไปแล้ว
สองดับหลักสิบมาหลักมาหลักหน่วยได้
ครับ
ดับหลักนะดับหลักสิบ
ครับ
แต่มาหลักหน่วยได้
ค่ะ
เหลือหนึ่งห้าบ่ปู
อืม
อ่าชุดเหลือหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปด หนึ่งเก้า
อืม
ศูนย์บเด่นบ่ปู
ศูนย์ตัวรอง
ศูนย์ตัวร่องก็จะเหลืออยู่รูปอยู่แปดคู่
ชุดเด่นด้วยแค่นี้
เหลือแค่นี้เหลือหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เพราะหลักหน่วยหลักสิบมันมีหนึ่งกับสองแค่นั้นไหม
ครับปูอืม
<laughs>
ค่ะ
ศูนย์นี่ร่องศูนย์นี่เด่นร่อง
อืมสามก็ร่อง
ครับ
อืม
เอา
ถ้ากันกันถ้าเน้นเน้นตัวนี้
ตัวไหนปู เน้นที่หนึ่งหก
หนึ่งหก
กับหัวกับหางนะ
หนึ่งเก้านะปูเนาะโอ้มักนำอยู่ครับผม
อืม
ชุดบนพี่น้องจะเหลืออยู่เด่นหนึ่งร่องศูนย์นะพี่น้องเด้อ
อืม
ถ้าวิ่งวิ่งหนึ่งร่องศูนย์นะปูเนาะ
อืม
ครับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เพราะเลขเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยมันมีหนึ่งกับสองแค่นั้น
ครับอืม
ถ้าว่าหนึ่งหนึ่งมันก็ดับหลักสิบมาได้มาได้ละไอ้สองสองดับหลักสิบ
ครับ ครับ
เด่นเด่นเด่น
อ่า
หนึ่งกับสอง
อ่า
สองมาได้หลักหน่วย
สองมาได้แล้วหน่วยแต่ว่าปูเนี่ยเอาเป็นศูนย์เป็นตัวร่องเอาศูนย์เป็นตัวร่องมาปู
อืม อืม
ครับ แต่เอาบเด่นศูนย์ร่องมาปูเด่นสองร่องบ่
เด่นเด่น เด่นศูนย์ตัดสอง
อืม อ่าตัดสองพอสองดัก
ดับดับหลักสิบ
ดับหลักสิบปูว่าเอาเด่นหนึ่งร่องสองเอา
มาได้หลักหน่วย อืม ตัวรอง
ตัวร่อง ศูนย์เก้าแมนอยู่ปูผมมักผมมักเก้าศูนย์นี่ปู
อืม
อ่าศูนย์หกก็มักพี่น้องนี่ปูว่า
อืม ตัวนี้ก็กันลื่น
อืม
หลักสามนี่กันลื่น
อ่าหาผู้ใดมัก
อืม
เดี๋ยวว่าเขาจึงจะเขียนคัดให้พี่น้องจะเอาแตะเด่นเด่นกับร่องให้เนาะปูเนาะ
<laughs> อืม อืมอืม
เด่นหนึ่งกับเด่นศูนย์มันจึงจะบหลายตัวชุดล่างมันนี่ปู
อืม วันนี้สรุปล่าง
ครับ
เลขล่างนะ ไปนำกันออดๆได้เลขล่าง <laughs>
จังไดคือว่าไปน้ำกันปูเหล็กล่าง
เลขล่างนี่ไปนำกันออดๆไปนำกันดีดี
ชุดสรุปด้วยพี่น้องเด้อนะครับเนาะเดี๋ยวเบ้าเท่าจะ
อืม
มีสามเท่านั้น
อืม
นะครับผมสองปูวาดับหลักสิบตัดออกไป
อืม
นะครับเด่นที่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ตัวรองคือศูนย์นะพี่น้องเด้อศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้า
อืม วันนี้ล่าง
ชุดล่าง
ล่าง
ชุดล่าง
ล่าง
สามสี่ห้า
อืมเอาตัวนี้มาใส่
หนึ่งกับหกใส่บปู
ตัดห้าออก
ตันห้าเอาเรือสำนี
ดับห้า
อืมแต่ว่าขันปูใช้ว่านี่สามสี่หกนี่
อืม
ต้องติดบนเน่ของปูใช้ว่าน แต่ว่าของ
<laughs> มันคน
ของปูสายตัดนี่คนคนละอาจารย์
คนละสูตร
คนละส่วน <laughs> เออ
<laughs> คนละสูตรล่างเหลือแค่ มันดับห้าล่าง
ครับ
ดับบนสี่กับเจ็ด
ครับ
สอง ดับบนสี่ดับล่างห้า
เอาเดี๋ยวปูจับคู่ให้
เพราะล่างเพราะห้าเอาขึ้นบนหมดเนี่ย
ครับ
<laughs> เหลือ
สามหนึ่งสามหก
ไปนำกันอ่อนรอดเลย
ครับ
เพราะชุดนี้ที่บ่เด่นเพราะมันตรงเลขล่าง
สี่หนึ่งสี่หกปูเหลือแค่นี้โอ้ชุดล่างหน่อยครู
อืม อืมเลขล่างเหลือแค่นี้
สี่หนึ่งสี่หก
อืม
แค่นั้นเนาะปูเนาะ
อืมเลขล่างเหลือแค่นี้
บ่ต้อง
บัดนี้ฮะบัดนี้หาเลขเด่นล่าง
หาเหล็กเด่นมาปู อืม
เลขเด่นล่างชนกันเยอะที่สุด
ไปหาปูชัยวานมาปูชัยวานมาสามสี่หกต้องติดบน
อืม
ครับผู้ใดบ่ติดสามสี่หกบนนี่
บ่ได้เงินเลย
เอ่อบ่ได้ปูเพิ่นว่าเพิ่นเน้นตัวเดียวเลยหกเก้าหนึ่งหกเก้าปูชัยวานพี่น้อง
<laughs> อืม
นะครับผม แต่ว่าเพิ่นว่าให้ติดบนสามสี่หกหาตัวมาใส่เลยเพิ่นเน้นที่หกหกเก้าปูชัยวาน
อืม
เอาครับ
เลข เลขล่างที่ตัวชน
ครับ
มันมันชนตัวเดียว
ชนตัวใดปู
เลขล่างตัวเด่นมัน เหลือแค่ เก่าว่ามีคู่ได้บ่นะ
เก้าบ่มีคู่เด้
เหลือแค่
เด่นสามกับเก้า
เหลือแค่นี้
สามหนึ่งสามหกเก้าบ่มีตัวจับใส่เล่นบ่ปู
อืม บ่มี
บ่มี
เลขเด่นที่ชนกันเหลือแค่นี้นั่นเลขเด่นเลข
ครับแต่สั่นกระเด็นแค่สามนั่นตัวปูตัวเดียวเพราะมันบ่มีเก้า
อ่าเด่นแค่หลัก อืมมีเด่นแค่หลักสาม
เอา
อืม
เด่นแค่สามปูว่าเพราะว่า
ชุดสรุปสรุปแค่นี้ละ
เก้าบ่มีสรุปแล้วนะปูเนาะ
อืม อืมสรุปแล้ว
เด่นสามหนึ่งกับสามหก
อืม
ร่องก็คือสี่หนึ่งสี่หกพี่น้อง
อ่า
อ่ะเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราถอคัดลอกตัวยังไงให้ครับผม
เลขล่างมีเลขเด่นแค่นี้
ครับ
ก็ ว่าตามสูตรก็ยังบ่หลุดได้แต่ว่า
ครับ
มันจะเดินไปทางหน้าวะ
ครับปู
ค่ะ <laughs>
<laughs> อืม สูตรย้อนหลังยังบ่หลุด <laughs> แต่ว่าไปหน้ามันจะไปต่อวะ <laughs> อืม
แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะแนวทางปู่สายตัดเนาะค่ะสุดสรุปของปู่เนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะตัดออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเหลือเท่านี้เนาะค่ะบนเนาะค่ะวิ่งศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งจับคู่ให้หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าเน้นที่หนึ่งหกกับหนึ่งเก้าเนาะค่ะตัวรองกับศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขล่างเนาะค่ะวิ่งสามเนาะค่ะจับคู่ให้สามหนึ่งสามหกสี่หนึ่งสี่หกเน้นที่สามหนึ่งกับสามหกเนาะค่ะผู้ใดมักหน่อยคู่หน่อยโตก็เอาโตที่ปูวงเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ